สำหรับผู้ปกครองที่มีหลุดหลานที่มีในเรื่องของอาการสลายทิ่ทนครับตัวนี้สามารถให้สูดรวมถึงที่มีนะครับผู้สูงอายุ หรือว่ามีบุกคนที่มีสภาวะดีเนียเอคือสมองเสื่อมนะครับหรือว่าเอาใส่เมวกหรือว่ามีอาการหลงลืมลืมหรือแานเองทํางานที่ต้องมีความเครียดอยู่เสมอแล้วหลงลืมบ่อยครับเหมาะมากเลยสําหรับตัวผึ้งพอดีเลยี่ป็นเด็ครับมีผลการทานที่เกิดขึ้นจากนักเรียนนักศึกษาครับไม่ว <hey uteur> ่าจะในต่างประเทศหรือในประเทศไทยก็แต่ปรากฏว่าทานก็แล้วครับช่วยทําให้น้องๆเขามีความจดจาที่ด um? bueno ีขึ้นเรียนแล้วก็จําได้เมื่อ การสอบวัดผลครับผลปรากฏว่านะครับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือเกรดเฉลี่ยอีขึ้นนะครับเดิมใน2.5กลายเป็นผลการเรียนอยู่ขึ้นเป็น3ามขวแล้วก็เป็นสี่วเองเพราะฉะนั้นแนะนําครัสกสำาหรับตัวเรียนทันดีเลยถ้าเป็นคนปกติโดยทั่วไปถ้าเป็นน้องๆน,นะครับอายุนะคมับแค่ผมไม่มาเลยนะครับหรือ12สองขวบนะครับ ทานวันละหนึ่งเม็ดหลังอาหารเชา้าถ้าเป็นกลุ่มที่อายุมากกว่านั้นนะครับก็คือทานวันละสองเม็ดนะครับหลังอาหารเช้าแล้วก็อาหารเย็นแต่ถ้าเป็นกลุ่มผู้ที่อาารผิดปกติทางสมองนะครับในเรื่องของการหลงผงลืมลืมสมาธิสั้นความจำเสื่อมประสบอุบัติเหตุแล้วสูญเสียความทรงจำก็แล้วแต่แนะนําให้ทานโดสที่มากกว่าโดยปกติถ้าเป็นเด็กครับทานวันละสามครั้งลังอาหารเชา้าหลังอาหารกลางวันแล้วก็หลังอาหารเย็นวันละสามเม็ดนะครับเป็นผู้ใหญ่ครับหลังอาหารเช้าสองเม็ดหลังอาหารกลางวันสองเม็ดแล้วก็หลังอาหารเย็นสองเม็ดรวมเป็นหกเม็ดต่อวันนั่นเองนะสหรับ นะครับดีมากครับคอนเฟิร์มแล้วก็ดีเด่นคร้บท่านสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้นะครับที่ทางเว็บไซต์ของเดียยไอเดนติ์นะครับอันนี้เป็นการรับรองที่ถือว่าดีมากเลยนะครับเพราะว่าองค์กรนี้นะครับทํางานให้กับกระทรวงทํางานให้กับนะครับองค์การอนามัยโลกบาลนั่นเองนะครับะฉะนั้แนะนำครับปริทันดีเลยแล้วท่านจะมีสมองที่ดีนะครับเสริมสร้างความจําดีนะครับสมองดีความจาดีต้องดีเบรนครับ